เผยภาพ OnePlus 10 Pro มาพร้อมกล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ที่พัฒนาร่วมกับ Hasselblad พร้อมไฟแฟลชซีนอน และกล้องหน้าซ่อนใต้จอ เผยภาพ OnePlus สิบ Pro มาพร้อมกล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ที่พัฒนาร่วมกับ Hasselblad พร้อมไฟแฟลชซีนอน และกล้องหน้าซ่อนใต้จอ ล่าสุดได้มีข้อมูลเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนรุ่น OnePlus สิบ เผยมาบ้างแล้วนะครับ และก็ได้มีภาพ render ของ OnePlus สิบ Pro ถูกเปิดเผยมาก่อนเปิดตัวที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยภาพ render ที่ว่านี้ถูกเผยออกมาจาก Let's Go Digital ที่ได้ร่วมกับ Concept Creator ได้สร้างภาพ render ของ OnePlus สิบ Pro ขึ้นมาครับ จากภาพคอนเซปต์ของ OnePlus สิบ Pro มีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED แบบขอบโค้ง ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด สอง เค Plus ที่มีค่า refresh rate ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และที่ด้านบนของหน้าจอแสดงผลไม่มีการเจาะรูเพื่อใส่กล้องหน้านะครับ ซึ่งหมายความว่า OnePlus สิบ Pro จะใช้ระบบกล้องฝังใต้หน้าจอนั่นเองครับ ส่วนที่ด้านหลังของตัวเครื่องมาพร้อมกับโมดูลกล้องขนาดใหญ่ ความละเอียดสูงสุด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากกล้อง Hasselblad ห้าร้อยสี่ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด พร้อมไฟแฟลชแบบซีนอน และเลนส์แบบ Bionic ที่รองรับการซูมภาพแบบ optical สาม เท่า และซูมแบบดิจิตอลสูงสุด สามสิบ เท่าครับ ส่วนสเปคด้านอื่นๆ แหล่งข่าวระบุว่าจะมีบอดี้กันน้ำระดับ ไอ พี หกสิบแปด ที่สามารถกันน้ำลึกได้ หนึ่งจุดห้า เมตร เป็นเวลานานสูงสุด สามสิบ นาทีครับ พร้อมระบบชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ และระบบชาร์จไร้สาย ห้าสิบ วัตต์อีกด้วยครับ แต่ภาพของ OnePlus สิบ Pro ที่เผยมานี้ยังเป็นเพียงภาพคอนเซ็ปต์เท่านั้นนะครับ และยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการอีกด้วยครับ ยังไงเราคงต้องรอดูต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ